ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เราจะพูดถึง Shadow DOM ในภาษา JavaScript เราจะอธิบายพื้นฐาน ข้อดีและตัวอย่างการใช้ Shadow DOM ในโลกจริงทีละขั้นตอน การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น Shadow DOM เป็นฟีเจอร์สำคัญของมาตรฐาน Web Component ที่ช่วยให้สามารถแคปซูลสไตล์และโครงสร้าง DOM ภายในคอมโพเนนต์ได้ ฟีเจอร์นี้ช่วยป้องกันการรบกวนระหว่างสไตล์และสคริปต์ของคอมโพเนนต์และเอกสารหลัก Shadow DOM ช่วยสร้าง DOM ที่มีขอบเขตเฉพาะซึ่งเชื่อมโยงกับองค์ประกอบ DOM ปกติ Shadow Tree นี้ถูกแยกออกจากเอกสารโดยรวมซึ่งสไตล์และสคริปต์ภายนอกจะไม่ส่งผลต่อมัน และสไตล์และสคริปต์ภายในก็จะไม่รั่วไหลออกไปเช่นกัน ตัวอย่างเช่น หากคุณสร้างคอมโพเนนต์ปุ่มที่กำหนดเองโดยใช้ Shadow DOM สไตล์ของมันจะไม่รบกวนกับองค์ประกอบอื่นบนหน้าเว็บ ในทำนองเดียวกันองค์ประกอบที่มีชื่อคลาสเดียวกันก็จะไม่เกิดความขัดแย้งกัน เนื้อหา เอช ที เอ็ม แอล ปกติที่อยู่นอก Shadow DOM จะเรียกว่า Light DOM Shadow DOM มีข้อดีดังต่อไปนี้ การห่อหุ้มข้อมูล Encapsulation Shadow DOM แยกสไตล์และฟังก์ชันออกจากกัน ช่วยป้องกันปัญหาการชนกันกับสไตล์และสคริปต์ส่วนกลาง การนำกลับมาใช้ซ้ำ Reusability คอมโพเนนต์ที่สร้างด้วย Shadow DOM สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำในโปรเจกต์อื่น ๆ ได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสไตล์ที่จะชนกัน ความง่ายต่อการดูแลรักษา Maintainability การห่อหุ้มข้อมูลทำให้ลอจิกและสไตล์ของคอมโพเนนต์แยกออกจากกันอย่างชัดเจน จึงง่ายต่อการดีบักและดูแลรักษา ในการใช้ Shadow DOM คุณจำเป็นต้องแนบ Shadow Root เข้ากับองค์ประกอบ เอช ที เอ็ม แอล ตัวอย่างง่ายๆมีดังนี้ โค้ดนี้ประกอบด้วยองค์ประกอบต่อไปนี้ Host Element องค์ประกอบ DOM ปกติที่นำ Shadow Root ไปแนบ ในตัวอย่างนี้คือ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Shadow Host Shadow Root รากของ Shadow Tree ที่สร้างโดยใช้คำสั่ง attach Shadow โหมด โหมด ในโหมด Open JavaScript ภายนอกสามารถเข้าถึง Shadow Root ได้ผ่าน Element Shadow Root ในทางกลับกันโหมด Close ไม่อนุญาตให้มีการเข้าถึง Shadow DOM มีขอบเขตสไตล์ของตัวเอง สไตล์ที่กำหนดใน Shadow Tree มีผลเฉพาะกับองค์ประกอบภายใน Tree นั้น นี่คือตัวอย่าง ถึงแม้จะมีสไตล์ชนกันในเอกสารหลักก็จะไม่ส่งผลกับย่อหน้าที่อยู่ใน Shadow Tree ย่อหน้าภายใน Shadow DOM จะยังคงเป็นสีเขียวในขณะที่ย่อหน้าภายนอกจะเป็นสีแดง เหตุการณ์ภายใน Shadow DOM คล้ายกับเหตุการณ์ใน DOM ทั่วไป แต่อาจทำงานแตกต่างกันในแง่ของการแพร่กระจายเนื่องจากการห่อหุ้ม นี่คือตัวอย่าง เมื่อคลิกปุ่มตัวดักจับเหตุการณ์ทั้งสองตัวจะถูกเรียกใช้งาน แสดงการทำงานของการแพร่กระจายเหตุการณ์ เมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายใน Shadow DOM ถูกส่งต่อไปยัง Light DOM ค่า Target ของเหตุการณ์นั้นจะถูกเปลี่ยนเป็น Host Element แทนแหล่งที่มาดั้งเดิม ในตัวอย่างนี้ Event Target ภายใน Shadow DOM คือองค์ประกอบ Button จริงๆ แต่ถ้าอยู่นอก Shadow DOM จะถูกแทนที่ด้วยองค์ประกอบ Host Div Shadow DOM และ Element แบบกำหนดเองเป็นส่วนประกอบสำคัญของ Web Component เทคโนโลยีเหล่านี้ใช้ในการสร้างองค์ประกอบ ยู ไอ ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่และมีการห่อหุ้มอย่างสมบูรณ์ เอกสารหลักมี เอช ที เอ็ม แอล ดังนี้ โดยการใช้ Shadow DOM ภายใน Element แบบกำหนดเอง คุณสามารถสร้างองค์ประกอบที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้และป้องกันปัญหาสไตล์ชนกัน ในโค้ดนี้จะมีการสร้างแท็กชื่อ MyCard และเชื่อมโยงกับคลาส MyCard องค์ประกอบ P ภายใน MyCard จะไม่ได้รับผลกระทบจากสไตล์ภายนอกและจะแสดงเป็นสีน้ำเงินเสมอ Slots ช่วยให้คุณสามารถนำเนื้อหาจาก Light DOM มาแสดงใน Shadow DOM ได้ นี่คือตัวอย่าง เอกสารหลักมี เอช ที เอ็ม แอล ดังนี้ องค์ประกอบ สล็อต ที่อยู่ใน Shadow DOM จะใช้แสดงเนื้อหาจาก Light DOM ที่มี Attribute Slot ตรงกัน Shadow DOM เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการสร้างส่วนประกอบเว็บที่แข็งแกร่ง ใช้งานซ้ำได้และดูแลง่าย โดยการห่อหุ้มสไตล์และฟังก์ชันการทำงาน มันช่วยลดความเป็นไปได้ของการขัดแย้งและทำให้การจัดการโค้ดง่ายขึ้น คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม ยู อาร์ แอล ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ขอบคุณที่รับชมจนจบ หากคุณชอบเนื้อหาของช่องนี้โปรดพิจารณาสมัครสมาชิก